เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม TiwTiwD และตอนนี้ก็อยู่ในเกม Garena Free Fire กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนสำหรับในวันนี้มีกิจกรรมเข้ามาใหม่ในส่วนของตู้สุ่ม EVO นะครับทุกคนมีทั้ง เอ็ม พี สี่สิบ นะครับทุกคน เอ เค Unicorn นะครับแล้วก็เป็น SCAR Titan นะครับทุกคนกลับมาแล้วนะครับทุกคนปืน EVO กลับมา สาม อย่างพร้อมกันนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปทำการสุ่มกันนะครับทุกคนคนครับตู้สุ่ม EVO กลับมาแล้วมาทั้งปืน เอ็ม พี สี่สิบ เอ เค Unicorn แล้วก็ SCAR Titan นะครับทุกคนเตรียมเพชรเตรียมเงินกันหรือยังครับทุกคนถ้าใครยังไม่มีเพชรยังไม่มีเงินเติมเกมนะครับทุกคนผมมีแอปมีเกมดีๆมาแนะนำนะครับเกม Happy Dummy เป็นเกมสะสม coin เพื่อไปแลกของรางวัลเล่นฟรีดาวน์โหลดฟรีทั้ง Android และ iOS นะครับทุกคนอันดับแรกไปดาวน์โหลดกันมาก่อนที่ลิงก์ใต้คลิปคลิปนี้กดจิ้มและดาวน์โหลดได้เลยหลังจากนั้นนะครับล็อกอินเข้าเกมให้เรียบร้อยแล้วกดมาที่คำว่าเชิญนะครับทุกคนหลังจากนั้นผูกรหัสเชิญรหัสนี้ เอ ซี บี ไอ สามสี่เก้า เอ ซี บี ไอ สามสี่เก้า ผูกรหัสเชิญรหัสนี้จะได้รับ สามร้อย coin ฟรีๆเพื่อนำไปแลกของรางวัลหรือบัตร True Money นั่นเองนะครับทุกคนสามารถเล่นเกมทำภารกิจสะสม coin เพื่อไปแลกของรางวัลนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะเติมเงินเข้า True Money ให้ดูแบบสดๆนะครับกดแลกรางวัลนะครับทุกคนหลังจากนั้นนะครับก็ให้มากดที่คำว่าบันทึกนะครับทุกคนซึ่งมันจะเป็นการบันทึกที่เราแลกรางวัลทิ้งไว้นะครับทุกคนซึ่งเราก็สามารถคัดลอกและนำไปเติม True Money หรือเติมเกมได้เลยนะครับทุกคนอ่าได้ฟรีได้จริงนะครับทุกคนคัดลอกวางแล้วก็กดถัดไปกดยืนยันนะครับทุกคนเรียบร้อยนะครับทุกคนเงินเข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนฝากไว้ด้วยเกม Happy Dummy ที่ลิงก์ใต้คลิปดาวน์โหลดกันมาเล่นเยอะๆนะครับและผมจะใช้สูตรในการสุ่มด้วยนะครับทุกคนว่ามันจะออกง่ายออกยากไหมนะครับทุกคนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยนะครับในกิจกรรมตู้สุ่ม EVO นะครับเปิดคลังแสง EVO สุดพิเศษนะครับการแลกรางวัลในครั้งนี้นะครับนี่นะครับก็มีประมาณนี้เลยนะครับทุกคนในส่วนของ เอ็ม พี สี่สิบ นะครับก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนนี่อย่างนี้นะเนี่ยประมาณนี้นะ เอ็ม พี สี่สิบ แล้วก็ในส่วนของอะไรนี่อืมอืม SCAR Titan นะครับทุกคนเออ SCAR Titan SCAR Titan ก็มีประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของเอ่อ เอ เค Unicorn นะครับทุกคนสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะเราสามารถนำพิมพ์เขียวของอย่างอื่นนะครับมาแลกได้นะครับทุกคนเป็นพิมพ์เขียวที่เราต้องการได้นะครับทุกคนเออนี่ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนถ้าเราต้องการพิมพ์เขียวเนี่ยของ เอ เค เนี่ยตัวนี้นะ เราก็สามารถนะครับแลกได้นะครับทุกคนแต่ตอนนี้ผมไม่มีเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปสุ่มเอาดีกว่านะครับทุกคนอ่าไปสุ่มกันเลยนะครับทุกคนสูตรของผมนะครับทุกคนสุ่มครั้งแรกนะครับกดห้าครั้งไปเลยนะครับทุกคนกดห้าครั้งไปนะครับทุกคนกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับทุกคนใครที่กดไลค์กด subscribe ก็ขอให้ออกง่ายๆนะครับทุกคนไป มา มา โอ้โหอาหารหมาไปอีก มาต่อ ยังไง ครั้งสุดท้ายไม่ออกนะครับทุกคนหลังจากนั้นเราก็ไปรีห้องนะรีห้องแล้วก็กดเข้าไปใหม่นะครับทุกคนแล้วก็ไปกดซูมกดหนึ่งครั้ง กดข้ามหลังจากนั้นนะครับทุกคนกดห้าครั้งนะครับทุกคนแล้วก็กดข้ามไปเลยนะครับไม่ต้องลุ้นนะกดข้ามไปเลยนั่นไงครับทุกคนสูตรใช้ได้จริงว่ะเฮ้ยออกเลย เป็นไงครับทุกคนสูตรนี้แล้วก็ไปสุ่มกันต่อนะครับทุกคนกดข้ามกันอีกรอบหนึ่งไปนั่นไง หลังจากพิมพ์เขียวก็หินออกมาต่อกันเลยนะครับทุกคนแบบติดๆนะครับสูตรนี้ใช้ได้อยู่นะใช้ได้อยู่นะไปกันต่อข้ามโอ้โหไม่ออก ไม่ออก ไปกันต่อ ข้ามเฮ้ย เกลือเหรอวะ ไม่ออกนะครับทุกคนสูตรนี้ก็ได้อยู่นะครับทุกคนที่หนึ่งพิมพ์เขียวแล้วก็ หินอีโวได้มาหนึ่งอันนะครับทุกคนในส่วนของเอ่อ เอ เค Unicorn นะครับทุกคนก็ แลกได้อยู่นะครับทุกคนแต่ผมไม่มีไอ้เจ้าหินอีโวนี่เสียเออ <laughs> นี่เสีย นี่สิครับทุกคนเออก็ประมาณนี้นะครับทุกคนลองไปใช้กันได้นะครับสูตรนี้นะครับทุกคนก็ได้มาหนึ่งหินอีโวได้พิมพ์หนึ่งอีกหนึ่งพิมพ์เขียวนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ถ้าใครชื่นชอบก็กดไลค์กด subscribe นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ